ยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube ของฉัน Thai Iron Wing เรือหลวงประจวบคีรีขันธ์ OPV ห้าร้อยห้าสิบสอง vs เรือก๊กกง สองพันหนึ่งร้อยหนึ่ง การวิเคราะห์เชิงเปรียบเทียบอย่างรอบด้าน บทนำ เอเชียตะวันออกเฉียงใต้เป็นภูมิภาคที่กำลังทางเรือมีบทบาทสำคัญต่อการรักษาความมั่นคง อธิปไตยและการบังคับใช้กฎหมายทางทะเลทั้งไทยและกัมพูชาต่างก็มีการจัดตั้งกองทัพเรือเพื่อปกป้องน่านน้ำ เขตเศรษฐกิจจำเพาะ อี อี แซด และเส้นทางการค้าทางทะเลแม้ว่าไทยจะมีกองทัพเรือที่แข็งแกร่งกว่ามาก แต่กัมพูชาก็ได้พยายามก้าวเล็กๆในการพัฒนากองเรือของตน สองลำที่ถือเป็นสัญลักษณ์ของกองทัพเรือทั้งสองชาติ ได้แก่เรือหลวงประจวบคีรีขันธ์ OPV ห้าร้อยห้าสิบสอง ของกองทัพเรือไทยและเรือก๊กกง สองพันหนึ่งร้อยหนึ่ง ของกองทัพเรือกัมพูชา เรือหลวงประจวบคีรีขันธ์เป็นเรือตรวจการไกลฝั่งชั้น กระบี่ กระบี่คลาส โอ พี วี ซึ่งพัฒนาตามแบบเรือ River Class โอ พี วี ของอังกฤษถือเป็นเรือตรวจการสมัยใหม่ที่สุดลำหนึ่งของไทย มีขีดความสามารถในการลาดตระเวน บังคับใช้กฎหมายและการรบเบื้องต้นในขณะที่เรือก๊กกงของกัมพูชาเป็นเรือตรวจการชายฝั่งชั้นอัลบาทรอสแบบอิตาลีที่จัดหามาเพื่อสร้างขีดความสามารถพื้นฐานด้านการลาดตระเวนและการป้องกันทางทะเล บทความนี้จะนำเสนอการรีวิวเชิงลึกทั้งสองลำ ครอบคลุมถึงการออกแบบข้อมูลจำเพาะบทบาทภารกิจผลงานการปฏิบัติการรวมถึงการวิเคราะห์เปรียบเทียบจุดแข็ง จุดอ่อนและความสำคัญเชิงยุทธศาสตร์ ขีดขีดขีด ส่วนที่หนึ่งภูมิหลังทางประวัติศาสตร์ หนึ่งจุดหนึ่ง กองทัพเรือไทยและความจำเป็นในการจัดหา โอ พี วี ประเทศไทยมีแนวชายฝั่งยาวกว่า สามพันสองร้อย กิโลเมตร กองทัพเรือจึงมีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งในการปกป้องทรัพยากรประมง เส้นทางเดินเรือและแหล่งพลังงานนอกชายฝั่งเมื่อเข้าสู่ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด กองทัพเรือไทย ทร มีแผนปรับปรุงเรือตรวจการรุ่นเก่า และต้องการเรือตรวจการไกลฝั่งที่สามารถปฏิบัติการได้หลายบทบาท ไทยได้เลือกใช้แบบเรือ River Class โอ พี วี ของบริษัท บี เอ อี System จากสหราชอาณาจักรและสร้างภายในประเทศโดยอู่กรุงเทพ จำกัดทำให้เกิดการถ่ายทอดเทคโนโลยีและพัฒนาขีดความสามารถด้านอุตสาหกรรมต่อเรือของไทยเอง เรือตรวจการชั้นกระบี่จึงถือกำเนิดขึ้น โดยลำแรกคือเรือหลวงกระบี่ โอ พี วี ห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เข้าประจำการในปี สองพันสิบสาม ตามมาด้วยเรือหลวงประจวบคีรีขันธ์ โอ พี วี ห้าร้อยห้าสิบสอง ในปี สองพันสิบเก้า หนึ่งจุดสอง กองทัพเรือกัมพูชาและบทบาทของเรือก๊กกง กัมพูชามีชายฝั่งเพียงประมาณ สี่ร้อยสี่สิบ กิโลเมตร ประวัติศาสตร์ของกองทัพเรือกัมพูชาค่อนข้างจำกัด โดยเน้นไปที่การลาดตระเวนตามลำน้ำและชายฝั่งมากกว่า ตั้งแต่ช่วงปลายศตวรรษที่ ยี่สิบ กัมพูชาได้รับเรือตรวจการชั้นอัลบาทรอสจากอิตาลีและเยอรมนีซึ่งเป็นแบบเรือที่ออกแบบมาตั้งแต่ยุคสงครามเย็น เพื่อใช้ในการลาดตระเวนชายฝั่งโดยเฉพาะ เรือก๊กกง สอง พันหนึ่งร้อยหนึ่ง ถือเป็นหนึ่งในเรือตรวจการหลักของกัมพูชา มีหน้าที่ในการคุ้มครองการประมง บังคับใช้กฎหมายใน อี อี แซด และรักษาความปลอดภัยตามแนวชายฝั่ง แม้จะไม่ทันสมัยเทียบเท่า โอ พี วี รุ่นใหม่แต่ก็เป็นกำลังสำคัญที่ช่วยให้กัมพูชามีตัวตนทางทะเลในอ่าวไทย ขีดขีดขีด ส่วนที่ สอง ข้อมูลจำเพาะทางเทคนิค สองจุดหนึ่ง เรือหลวงประจวบคีรีขันธ์ โอ พี วี ห้าร้อยห้าสิบสอง ชั้น ประเภท กระบี่ Class Offshore Patrol Vessel พัฒนาตาม River Class โอ พี วี ระวางขับน้ำเต็มที่ เครื่องหมายตัวหนอน หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า ตัน ความยาว เก้าสิบจุดห้า เมตร ความกว้าง สิบสามจุดห้า เมตร กินน้ำลึก สามจุดแปด เมตร เครื่องยนต์ ดีเซลแมน สิบหก วี เศษ ยี่สิบแปดส่วนสามสิบสาม ดี จำนวน สอง เครื่อง ความเร็วสูงสุด ยี่สิบห้า นอต ระยะปฏิบัติการ สามพันห้าร้อย ไมล์ทะเลที่ความเร็ว สิบห้า นอต ระยะเวลาปฏิบัติการต่อเนื่อง ยี่สิบเอ็ด วัน กำลังพล เจ็ดสิบถึงเก้าสิบ นาย อาวุธประจำเรือ ปืนเรือ โอ ที โอ เมลาร่า เจ็ดสิบหก มิลลิเมตร Super Rapid หนึ่ง กระบอก ปืนอัตโนมัติ ดี เอส สามสิบ เอ็ม เอ็ม เค สอง Bushmaster สามสิบ มิลลิเมตร สอง กระบอก ควบคุมระยะไกล ปืนกลหนัก สิบสองจุดเจ็ด มิลลิเมตร สอง กระบอก อาวุธเสริม เอ็ม เอ เอ็น พี เอ ดี เอส ขีปนาวุธพื้นสู่อากาศระยะสั้น สิ่งอำนวยความสะดวกด้านการบิน ลานจอดและโรงเก็บเฮลิคอปเตอร์ขนาดรองรับเฮลิคอปเตอร์กลาง เช่น Sikorsky เอส เจ็ดสิบหก บี หรือ อี ซี หกสี่ห้า ที สอง รองรับการใช้งาน ยู เอ วี ระบบตรวจจับและอำนวยการรบ ระบบ ซาบ เก้า แอล วี เอ็ม เค สี่ Combat Management System เรดาร์ตรวจการ C Giraffe เอ เอ็ม บี สาม ดี ระบบควบคุมการยิงแบบ Electro Optical เรดาร์เดินเรือและระบบ อี เอส เอ็ม ขีดขีดขีด สองจุดสอง เรือก๊กกง สองพันหนึ่งร้อยหนึ่ง Albatross Class Patrol Boat ชั้น ประเภท Albatross Class Coastal Patrol Boat ระวางขับน้ำเต็มที่ เครื่องหมายตัวหนอน สี่ร้อยหกสิบห้า ตัน ความยาว ห้าสิบแปดจุดหนึ่ง เมตร ความกว้าง เจ็ดจุดหก เมตร กินน้ำลึก สองจุดหก เมตร เครื่องยนต์ ดีเซล สอง เครื่อง ความเร็วสูงสุด เครื่องหมายตัวหนอน ยี่สิบสอง นอต ระยะปฏิบัติการ เครื่องหมายตัวหนอน หนึ่งพันห้าร้อย ไมล์ทะเล ระยะเวลาปฏิบัติการต่อเนื่อง เจ็ดถึงสิบ วัน กำลังพล ห้าสิบถึงหกสิบ นาย อาวุธประจำเรือ ปืน โอ ที โอ เมลาร่า เจ็ดสิบหก มิลลิเมตร รุ่นเก่า คอมแพค หนึ่ง กระบอก ปืนโบฟอร์ สี่สิบ มิลลิเมตร สอง กระบอก ปืนอัตโนมัติ ยี่สิบ มิลลิเมตร สอง กระบอก ปืนกลเบาและปืนกลหนักเสริม สิ่งอำนวยความสะดวกด้านการบิน ไม่มี ไม่มีลานจอดและโรงเก็บเฮลิคอปเตอร์ ระบบตรวจจับและอำนวยการรบ เรดาร์ตรวจการพื้นผิวขั้นพื้นฐาน เรดาร์ควบคุมการยิงปืนหลัก ระบบนำร่องพื้นฐาน ขีดความสามารถด้านสงครามอิเล็กทรอนิกส์มีจำกัด ขีดขีดขีด ส่วนที่ สาม เทคโนโลยีและคุณลักษณะสมัยใหม่ สามจุดหนึ่ง เรือหลวงประจวบคีรีขันธ์ เรือลำนี้มีระบบอำนวยการรบและเรดาร์ที่ล้ำสมัย โดย ซาบ เก้า แอล วี ซี เอ็ม เอส ทำหน้าที่รวมข้อมูลจากเรดาร์ระบบตรวจจับและอาวุธเข้าด้วยกันเพื่อการตอบสนองที่รวดเร็ว เรดาร์ Sea Giraffe เอ เอ็ม บี สามารถติดตามเป้าหมายได้ทั้งทางอากาศและพื้นน้ำพร้อมกัน ทำให้มีการรับรู้สถานการณ์ที่เหนือกว่า ความสามารถในการใช้เฮลิคอปเตอร์และ ยู เอ วี ทำให้ขยายระยะการลาดตระเวนได้มากขึ้น นอกจากนี้การออกแบบแบบ modular ยังเปิดโอกาสให้ติดตั้งอาวุธที่ทันสมัยกว่า เช่นขีปนาวุธพิสัยใกล้หรือระบบ ซี ไอ ดับเบิลยู เอส ได้ในอนาคต สามจุดสอง เรือก๊กกง เรือก๊กกงมีเทคโนโลยีที่ค่อนข้างล้าสมัย ระบบเรดาร์มีเพียงการตรวจการพื้นผิวและควบคุมการยิงปืนหลัก ไม่มีความสามารถด้านการบินทำให้ขีดความสามารถในการลาดตระเวนและการเฝ้าตรวจมีข้อจำกัด ใช้ได้ดีเพียงภารกิจชายฝั่งแต่ไม่สามารถเทียบชั้น โอ พี วี รุ่นใหม่ในด้านเทคโนโลยีและความทนทาน ขีดขีดขีด ส่วนที่ สี่ ขีดความสามารถและบทบาท สี่จุดหนึ่ง เรือหลวงประจวบคีรีขันธ์ การรักษาความมั่นคงทางทะเลและการบังคับใช้กฎหมาย ปฏิบัติการต่อต้านการโจรกรรมและการลักลอบขนสินค้า การลาดตระเวน อี อี แซด การค้นหาและกู้ภัย ซา การรบพื้นฐานทางอากาศและผิวน้ำ ภารกิจรักษาสันติภาพและช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม ความสามารถในการปฏิบัติการระยะไกลและบรรทุกเฮลิคอปเตอร์ทำให้เป็นกำลังสำคัญที่ไทยสามารถใช้ลาดตระเวนลึกเข้าไปในอ่าวไทยหรือแม้แต่ภารกิจระหว่างประเทศ สี่จุดสอง เรือก๊กกง การป้องกันชายฝั่ง การคุ้มครองการประมง การต่อต้านการลักลอบและการโจรกรรม การลาดตระเวนภายใน อี อี แซด ขนาดเล็กของกัมพูชา ด้วยขีดความสามารถที่จำกัดเรือก๊กกงจึงเหมาะสำหรับปฏิบัติการใกล้ฝั่งเท่านั้น ไม่สามารถแสดงอำนาจทางทะเลออกไปไกลได้ ขีดขีดขีด ส่วนที่ ห้า ผลงานและภารกิจที่ผ่านมา เรือหลวงประจวบคีรีขันธ์ ตั้งแต่เข้าประจำการในปี สองพันสิบเก้า ได้เข้าร่วมภารกิจสำคัญเช่น การฝึกทางเรือพหุภาคี กับประเทศอาเซียนสหรัฐอเมริกาและชาติพันธมิตรในภูมิภาค ปฏิบัติการต่อต้านการลักลอบขนสินค้าในน่านน้ำไทย ภารกิจค้นหาและกู้ภัยทางทะเล การบังคับใช้กฎหมายประมงใน อี อี แซด ของไทย เรือก๊กกง สองพันหนึ่งร้อยหนึ่ง เรือลำนี้ได้ปฏิบัติภารกิจในช่วงหลายทศวรรษ เช่น การลาดตระเวนป้องกันการประมงผิดกฎหมาย การต่อต้านการลักลอบขนสินค้าตามชายฝั่ง การเข้าร่วมลาดตระเวนร่วมในลักษณะเชิงสัญลักษณ์กับประเทศเพื่อนบ้าน ขีดขีดขีด ส่วนที่ หก การวิเคราะห์เปรียบเทียบ หกจุดหนึ่ง จุดแข็งของเรือหลวงประจวบคีรีขันธ์ ระวางขับน้ำและความทนทานมากกว่า ระบบตรวจจับและระบบอำนวยการรบทันสมัย มีสิ่งอำนวยความสะดวกด้านการบิน อาวุธทันสมัยกว่า ปืน เจ็ดสิบหก มิลลิเมตร รุ่น เอส อาร์ และปืน สามสิบ มิลลิเมตร แบบควบคุมระยะไกล มีศักยภาพในการอัปเกรดในอนาคต หกจุดสอง จุดแข็งของเรือก๊กกง ใช้งานง่ายและบำรุงรักษาไม่ซับซ้อน เพียงพอต่อ อี อี แซด ขนาดเล็กของกัมพูชา ใช้อาวุธตะวันตกที่คุ้นเคย เช่น โอ ที โอ เมลาร่า และโบฟอร์ หกจุดสาม จุดอ่อน เรือก๊กกง เทคโนโลยีล้าสมัยไม่มีขีดความสามารถด้านการบินและรัศมีปฏิบัติการจำกัด เรือหลวงประจวบคีรีขันธ์ยังขาดอาวุธปล่อยนำวิถี แต่สามารถอัปเกรดในอนาคตได้ ขีดขีดขีด ส่วนที่ เจ็ด ความสำคัญเชิงยุทธศาสตร์ สำหรับไทยเรือหลวงประจวบคีรีขันธ์เป็นสัญลักษณ์ของขีดความสามารถในการแสดงอำนาจทางเรือในภูมิภาค และการปกป้องผลประโยชน์ทางทะเลขนาดใหญ่ รวมถึงการเสริมสร้างความร่วมมือด้านความมั่นคงในกรอบอาเซียน สำหรับกัมพูชาเรือก๊กกงเป็นเสมือนสัญลักษณ์เชิงอธิปไตยมากกว่า แม้จะด้อยกว่าทางเทคโนโลยีแต่ก็ช่วยยืนยันสิทธิของกัมพูชาในการควบคุมทะเลของตนเอง ขีดขีดขีด บทสรุป การเปรียบเทียบระหว่างเรือหลวงประจวบคีรีขันธ์ โอ พี วี ห้าร้อยห้าสิบสอง และเรือก๊กกง สองพันหนึ่งร้อยหนึ่ง แสดงให้เห็นถึงช่องว่างอย่างชัดเจนระหว่างกองทัพเรือไทยและกัมพูชา ขณะที่เรือไทยเป็นเรือตรวจการสมัยใหม่ที่มีความอเนกประสงค์และพร้อมสำหรับอนาคต เรือกัมพูชากลับสะท้อนถึงกำลังป้องกันชายฝั่งขั้นพื้นฐาน เรือของไทยสามารถปฏิบัติภารกิจระยะไกล ภารกิจระหว่างประเทศและการบังคับใช้กฎหมายทางทะเลได้หลากหลาย ในขณะที่เรือของกัมพูชามีบทบาทจำกัด แต่ก็มีความสำคัญต่อความมั่นคงในบริบทของตนเอง ท้ายที่สุดเรือหลวงประจวบคีรีขันธ์เหนือกว่าเรือก๊กกงทั้งในด้านความทนทาน เทคโนโลยีและขีดความสามารถแต่ทั้งสองลำต่างก็ทำหน้าที่ตอบสนองความต้องการเชิงยุทธศาสตร์ของประเทศตนเองอย่างเหมาะสม อย่าลืมกดไลค์แชร์และติดตามเพื่อชมเรื่องราวปีกเหล็กในประวัติศาสตร์กันต่อ ดูแลตัวเองรักษาสุขภาพแล้วบินไปกับไทยไอออนวิง